วันนี้เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ปีค.ศ. 2568 ซึ่งตรงกับวันเกิดคล้ายวันเกิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา พระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์อินทริยะจารุธัมโม เราได้ก่อตั้งบัณฑิตารามของเราก็ครบ8 ปีเมื่อเดือนธันวาคม ทางนี้ทั้งนั้นที่เรามากันวันนี้ก็คือเรามีโอกาสได้เห็นครูบาอาจารย์เห็นผ่านคำสอนทุกครั้งหลายๆคนที่มาพกปัญหาทางธรรมมา พกปัญหาทางโลกมาแต่พอมาอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่ามันคลี่คลายหมดนะเมื่อ8 ปีที่แล้วยังไม่มีวัดนี้เมื่อย้อนกลับไปจาก8 ปีที่แล้ว หรือพวกเราเองก็ยังไม่ได้มารวมตัวกันอย่างนี้ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจทำเป็นทางการเป็นปีแรกแล้วก็จะทำทุกๆปีนี่เป็นวันมุทิตาจิตครบรอบอายุ53 ปีของพระอาจารย์ใหญ่นะแล้วก็เป็นวันเราก็ถือโอกาสเป็นวันอาจาริยบูชาไปด้วยนะก็มี2ขยักด้วยกัน
ผู้เจริญ ท่านคือผู้ทรงคุณอันประเสริฐที่ได้ชี้ขุมทรัพย์ชี้ทางเดิน ให้พวกเราชาวบัณฑิต ได้เดินตามบางท่านกำลังอยู่ในเส้นทาง บางท่านได้ถึงขั้นต้น บางท่านได้ถึงกลางทาง บางท่านได้ถึงค่อนทางแล้ว ส่วนบางท่าน เข้าถึงจุดหมายและพร้อม ที่จะดำเนินตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ความเมตตาให้ความรู้แนะนำสั่งสอนพวกเราเราพ้นทุกข์เห็นทุกข์แล้วฉันใด จะดำรงตน เพื่อความ ชี้ทางพ้นทุกข์ให้กับผู้ที่ยังทุกข์อยู่ตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์เปรียบได้กับหากแม้พระอาจารย์ใหญ่เป็นเพชรเม็ดงามที่สาแสงประกายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศตอนนี้จะลืมไม่ได้เลยว่ายังมี เรือนแหวนที่รองรับเพชรเม็ดนี้อยู่ ซึ่งเป็นกำลังอันสำคัญเป็นพลัง ให้กับพระอาจารย์อยู่ท่านผู้นั้นก็คือ พระอาจารย์ปิยธัมโมซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเช่นกัน ท่านเป็นผู้มีเมตตา เป็นกัลยาณมิตรให้ความอบอุ่นแก่พวกเราในโอกาสวันนี้พวกเราทั้งหลาย ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณทั้งสอง ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
ลำดับต่อไปขอโอกาสให้ คณะบัณฑิต ได้กล่าวถึงคุณของครูบาอาจารย์เป็นลำดับต่อไปค่ะ
ตั้งแต แต่วันแรกที่เข้ามาปฏิบัติเนี่ยยังไม่เข้าใจธรรมะอะไรสักเท่าไหร่พระอาจารย์รู้ว่าพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นผู้แบกความศรัทธาแบกความเชื่อแบก เรื่องทางโลกที่เป็นเรื่องสุขๆทุกๆเข้ามาพระอาจารย์ทั้งสองท่านจะทราบใครแต่ละคนเนี่ยแบกอะไรเข้ามาแล้วก็ต้องพยายามหาอุบายแก้ในแต่ละท่านเพราะว่าพระอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยจะพูดกับพวกเราตรงๆเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลย จะต้องสร้างอุบายแต่จริงๆแล้วพระอาจารย์ให้ทำอย่างเดียวเลยก็คือให้รู้สึกตัวตลอดเพื่อ ให้พวกเราเนี่ยมีดวงตาในธรรมเพราะว่าจะมีเพียงเราเท่านั้นที่เห็นว่าธรรมในตัวเราที่ปรากฏนั้นคืออะไรในวาระโอกาสนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปที่ดูแลใจใส่ ให้ทุกคนถึงทางธรรม
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของลูกศิษย์ที่ยังเรียกว่ายังวิญญาณอ่อนนะคะดีใจมากๆที่รู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสที่ได้พบพระอาจารย์ทั้งสองท่าน แล้วก็รู้สึกว่าโชคดี ก็คิดว่าได้คงมีบุญกุศลมาบ้างค่ะที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้กับทุกๆท่าน ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตา ให้กำลังใจลูกศิษย์ในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้มีความมุ่งมั่น ให้มีความตั้งมั่น เพื่อให้เห็นทางสว่างในชีวิตจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดำเนินไปด้วยความโลภความโกรธความหลง แต่ว่าหลังจากนี้ก็รู้สึกว่า มีหนทางที่เห็นได้มีตัวอย่างที่เห็นจริง
ผมได้มาเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้รู้เลยว่า ตัวเองใช้ชีวิต ไปในทางที่ ผิดก็ได้ไม่รู้สึกตัวไม่มีสติ ความคิดไม่อยู่กับร่องกับรอยจนได้มาอยู่ที่นี่7 วัน เริ่มรู้สึกตัวเองค้นพบตัวเองเลิกในสิ่งที่ทำลายตัวเองอยู่ ระยะเวลา8 ปี แต่ผมมาอยู่ที่นี่7 วันพระอาจารย์ไม่ได้บังคับให้เลิกท่านไม่ได้บอกไม่ได้พูด มันหยุดของมันไปเองเพราะว่าเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในโอกาสนี้ก็อยากจะกราบขอบคุณพระอาจารย์ใหญ่ครับ ที่ทำให้ผมได้ค้นพบตัวเองมากขึ้น ขอบพระคุณครับ
สาธุสาธุ
กราบนมัสการครูบาอาจารย์ทั้งสองนะครับแล้วก็ครูบาทุกรูปแม่ชีทุกท่านนะครับขอกล่าวจริยบูชาพระอาจารย์ใหญ่นะครับวันที่1 เดือน 2อุดมฤกษ์สุดประเสริฐคล้ายวันเกิด ครบอายุพระอาจารย์ใหญ่ผู้ทรงธรรมคำจุนใจดุจดั่งไฟส่องนำทางสร้างปัญญาอีกทั้งธรรมยังล้ำเลิศประเสริฐสุด พ้นสมมุติสู่วิมุตติสูงสุดหนา สมดังชื่อเพชรน้ำหนึ่ง เรื่องลือมา ทั้งเมตตาและบือไปทั่วใจคน วันคล้ายวันเกิดท่านเวียนมาพบ เหล่าศิษย์ขอประนดน้อมอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระไตรรัตน์ทรงบันดาล สนิทนั่นพราวพิสุทธิ์นิจนิรันดร์
สาธุ
น่ารักดีนะ
ครับ ทีนี้อยากให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับแม่ชีทุกรูปกราบพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ
แต่พระอาจารย์ชอบของโคลนนะมันไม่สัมผัสกันเลย
ทำยากนะ
ทำยากพระอาจารย์เนี่ยชอบพาทำของที่ยากที่สุดก่อนเมื่อของที่ยากที่สุดเสร็จแล้วนะของธรรมดากลายเป็นของง่ายนะเหมือนการผ่าตัดนะการลงมีดการกรีดการอะไรนั้นยากต้องทำอย่างละเอียดละออแต่การเย็บแผลไม่ยากเท่าไหร่นะพอเย็บแผลเสร็จมันก็สบายนะเย็บแผลเสร็จนะการให้ทำความรู้สึกตัวเนี่ย ก็เป็นการ ปฏิบัติอย่างหนึ่ง ที่เข้าสู่ใกล้สู่มรรคผลนิพพานมากที่สุดนะ วันนี้เรามาร่วมงานมุทิตาคือแสดงความยินดี ก็ให้ยินดีไปในทางกายของพระอาจารย์กายยังแข็งแรงอยู่พอได้สอนพอได้ทำงานเราไปนะ ส่วนทางใจยินดีเลียนแบบด้วยก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะ การละกิเลสเป็นของที่เราต้องทำอยู่แล้วนะร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ที่บอกว่าพระอาจารย์พาทำของยากๆคือสัมยาบัพพะนะ ในวิสุทธิมรรคท่านสารีบุตรนะท่านรจนาและท่านเขียนไว้ บุคคลผู้ละกิเลสพร้อมกับความรู้สึกตัวเป็นปรินิพพานญาณ เป็นญาณสูงมากนะเป็นญาณข้อ35ซึ่งญาณในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าอยากเป็นพระอรหันต์เนี่ยญาณข้อ15 16นี่ก็เป็นพระอรหันต์แล้วนอกจากนั้นอีก73ญาณเป็นของพระเจ้าเนี่ยเป็นญาณขั้นสูงพระอาจารย์ด้วยจริตนิสัยของมาทางสมาบัติ8ก็เลยคิดว่าโยมคงทำได้ ก็เลยต้องพาลากพาถูกันไป ทำที่ยากที่สุดคือความรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวเนี่ยมันปราศจากรสชาตินะเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายยินดีได้โดยยากนะการรู้สึกตัวเฉยๆ ผลจากการขบคิดพาเขาไปดูความเป็นของร่างกายนะ เราทำความรู้สึกตัวจะได้เห็นของที่เราไม่ได้ทำเลยก็เกิดขึ้นเองความคิดบ้างความรู้สึกบ้างก็คือความเจ็บความเบื่อบ้างนะ ก็ให้ตรงตามตำราที่พระเจ้าท่านวางไว้สติปัฏฐานสูตรนะฐานกายเวทนาจิตธรรมนะการสัมผัสที่กายนะถ้าเราไปโดนกายนิดๆกายไม่รู้สึกจงโดนกายจนถึงเวทนาให้ได้นะไม่งั้นก็นั่งขบคิดเอาตัวเวทนาไม่แสดงตัวนี่ก็ยังไม่เต็มสูตรนะ ถ้าเต็มสูตรสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเมื่อรู้สึกที่กายเสร็จแล้วอยู่ที่กายแบบเดิมๆแบบเดิมๆเรื่องภาวนา อยู่ที่กายแบบเดิมๆเดิมจนอะไรจนเวทนาปรากฏเมื่อเวทนาปรากฏปั๊บเนี่ยเวทนานี่ถ้าเราไปใส่ตกเบ็ดใส่ปลาเนี่ยเหมือนเหยื่อนะเอาเวทนาเกี่ยวปั๊บจิตตัวจริงจะวิ่งมาเลยวิ่งมาเพื่อซ่อมเวทนา นะเพื่อเปลี่ยนเวทนาต่างๆใช่ไหมนะกายตั้งอยู่ที่กายเสร็จเวทนามาปั๊บจิตมาแก้ไขแล้วเมื่อยไปนั่งไปเดินเยอะไป7 ชั่วโมงเยอะไปจิตจะสารวนจะแก้ปัญหาเลยเนี่ยเราเห็นจิตเนี่ยก็ได้เห็นของจริงนะเมื่อเห็นเสร็จแล้วตัวนั้นก็เป็นบูชาพระอาจารย์สูงสุดคือปฏิบัติบูชาดังนั้นพระอาจารย์เลยบอกว่าพระอาจารย์ให้ทำของยากก่อนว่าของง่ายมาทำเนี่ยของง่ายจะทำทีหลังได้
ทำยากเหมือนกันนะครับ
นั้น
ทำไปร้องไป
โอ้ อันนี้ยากกว่า เราทำของที่ยากมาหมดแล้วไปทำของง่ายๆอามิสบูชาหรือว่าบูชาสักการะเลยนี่แต่พระเจ้าก็สรรเสริญสิ่งที่เราทำมาแล้วเดินจงกรม7 วันปฏิบัติบูชานี่ยากที่สุดดังนั้นท่านที่เดินทางอยู่ก็เดินทางให้สุดบูชาให้เต็มที่ปฏิบัติบูชา กำหนดรู้กายใจไป ตามวิธีที่บอกก็ไม่ใช่ความลับแล้ว แต่เพียงแต่ว่าพระอาจารย์จะไม่บอกว่ายากตอนแรกยากจนหนีกันหมดหลอกมันทำก่อนพอทำเสร็จแล้วมาบอกว่ายากตอนหลัง เพราะว่าในสัมปชัญญะสี่ของพระอรหันต์สัมปชัญญะสี่ของพระอรหันต์นะข้อที่หนึ่งก็คือการกำหนดรู้กิจว่าเราจะทำอะไรเราจะจัดดอกไม้เราจะเดินทางเราจะไปโลตัสเราจะไปอะไรกำหนดรู้เมื่อรู้เสร็จแล้วต่อไปสัมปชัญญะข้อที่สองคือโคจรรู้จะไปที่ไหน รู้จะไปที่ไหน แล้วก็สัปปายะรู้จะเดินทางยังไงถึงจะสะดวกสบายปกติสัปปายะอันนี้สามอย่างเลยนะที่เราสัมปชัญญะข้อที่สี่คืออะไรรู้ไหม ข้อที่สี่คืออสัมโมหะสัมปชัญญะ ความไม่เผลอเลยความรู้สึกตัวพระอาจารย์เอาความรู้สึกตัวมาไว้ข้อสำคัญที่สุดเลยข้อสี่ คือไม่เผลอเลยในขณะที่ยืนเดินนอนนั่งก็ทราบว่ามีเสียงนกร้องทราบเสียงนกเสียงหน่อยทราบภายนอกภายในอยู่เนี่ยว่าทำของที่ยากที่สุดก่อนแต่โยมเลยทำไปจนได้แล้วก็ แต่ต้องบอกว่ายากแต่ต้นหรือมันไม่ทำเนี่ยยากแต่ต้นเหมือนเราสอนเด็กแต่เราสอนว่าวิชานั้นอาชีพนั้นทำยากนะอย่าไปทำเลย นายร้อยต่างๆอย่าไปสอบหมอวิศวะอย่าไปทำยากอันนี้เราจะไปไม่ถึง เราไม่ต้องบอกว่ายากขันธ์ห้ามันไม่มีอะไรยากหรอกการเรียนการสอนอาจารย์ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ หรือว่ามันไม่ยากมันมีอะไรยากมันมีแค่ทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองเอาทำกันต่อนะทำกันต่อถึงใครที่ถึงมรรคผลขั้นสูงแล้วก็ทำไปเหมือนท่านสารีบุตรท่านบอกเราสาวกนั่นแหละ ที่ถามว่าถ้ากระผม อยากเป็นโสดาบันกระผมต้องทำยังไง เธอตั้งมั่นมีสติตั้งมั่นอยู่ที่กาย ถ้ากระผมเป็นโสดาบันแล้วอยากเป็นสกทาคามีต้องทำยังไงเธอจงมีสติตั้งมั่นอยู่ที่กาย เอาถ้ากระผมเป็นสกทาคามีแล้วอยากจะปรารถนาจะเป็นพระอนาคามีต่อไปทำยังไงขอให้เธอมีสติตั้งมั่นอยู่ที่กาย ถ้ากระผมเป็นพระอรหันต์แล้วผมต้องทำอะไรต่อไปเพื่อความผาสุกในปัจจุบันเธอจงมีสติตั้งมั่นอยู่ที่กาย สติตั้งมั่นอยู่ที่กายคือการระลึกอยู่ที่กายนั่นเองคือรู้สึกตัวแต่ถ้าสติตั้งมั่นอยู่ที่บ้านที่เรือนที่อดีตอนาคตเนี่ยเขาไม่เรียกว่าสัมมาสตินะเรียกว่าสติสมุทัย หรือว่าตัณหาที่มีแต่การก่อนเช่นแต่การก่อนคืออะไรก่อนมาวัดตั้งใจจะบรรลุมรรคผลนิพพานเอาตัณหามาหอบมาด้วยก็เลยอดรู้สติที่เป็นไปในกายเลย งั้นต่อไปเราตัดให้สั้นที่สุดเลยคือสติเป็นไปในกายแม้ใครเป็นบ้าหันก็แล้วแต่เพื่อความ ผาสุกก็มีสติตั้งมั่นอยู่ที่กายเพราะอะไรเพราะโลกไม่หยุดกระทบโลกไม่หยุดกระทบไม่ใช่ว่าเราพ้นเสร็จแล้วตื่นเสร็จแล้วโอ้เราไม่ทำต่อเลยนะไม่ได้ มันเจ็บดีป่วยดีอย่างพระอาจารย์นะโอ้ป่วยดีมันป่วยดีเราทำไงก็ป่วย พระอาจารย์ถือว่าป่วยนี่เป็นบทเรียนเป็นทดสอบอย่าให้มันตายโดยการเผลอๆให้มันตายด้วยว่าโอ้เราหมดกิเลสสิ้นเชิงแล้วเว้ยเราดูไปแต่ก็ไม่ได้วิ่งหาเรื่องเจ็บป่วยเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าตั้งข้อสอบให้ตัวเองให้ได้ว่าเราจะต้องยิ้มจนนาทีสุดท้ายหมายถึงว่าใจนะเราอย่าประมาทบางคนอยากจะเป็นพระอรหันต์เพราะว่าจะได้พอเป็นแล้วก็จบจะได้กินขนมสบายใจสักที นี่เราจะกินขนมไม่ได้เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เด็กก็เข้าใจผิดนะ เมื่อวางกายวางใจเสร็จเราก็เข้าสู่ผล แต่บางคนเนี่ยปฏิบัติเอาแต่มรรคไม่เอาผลก็มีนะ จะเป็นผลได้มันต้องทิ้งมรรค มรรคต่างๆประมวลมาด้วยสติโดยการระลึกของเรานั่นแหละ ขอให้ทุกคนยึดถือแนวทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละนะ พากายพาใจตัวเองให้พ้นโลกซะให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้แหละการทุกคนนะสาธุสาธุ
ยินดีกับครูบาอาจารย์ก็คือยินดีกับนิพพานเนี่ยเรื่องเดียวกัน
อืม